ก่อนสิจ๊ะว่าแต่น้ำขิงมาจากไหนจ๊ะเนี่ย
ดอนเมืองนี่เองค่ะ ลงรถเมล์มาก็เดินมาหาพี่ดาวเลย
จากดอนเมืองเนี่ยมาที่บ้านนี้เนี่ยมันใกล้แค่นี้เองคุณแม่หนูเนี่ยทำถูกแล้วให้หนูหัดนั่งรถเมล์มาบ้าง วันอาทิตย์รถก็ไม่ค่อยติด สบายออกแล้วก็เป็นการประหยัดน้ำมันด้วย
คุณลุงพูดเหมือนแม่เปียบเลยค่ะ น้ำขิง ลูกต้องหัดใช้พลังงานอย่างประหยัดนะ จะได้ช่วยลดปัญหาโลกร้อน ว่าแต่ปัญหาโลกร้อนคืออะไรเหรอคะ แล้วเกี่ยวอะไรกับการประหยัดน้ำมันด้วย
ในหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเล่มนี้เนี่ยเขาบอกว่า โลกร้อนเนี่ยเป็นภาวะที่อุณหภูมิของผิวโลกสูงขึ้นซึ่งเกิดจากชั้นบรรยากาศที่มีการสะสมของก๊าซเรือนกระจกสูงขึ้นโดยเฉพาะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่มาจากการเผาผลาญเชื้อเพลิงถ่านหินและก็น้ำมันซึ่งทำให้เกิดผลกระทบนั่นก็คือสภาพอากาศที่มีความรุนแรงมากขึ้นที่ไหนแห้งแล้งก็จะแล้งอย่างรุนแรงเกษตรกรจะขาดน้ำในการเพาะปลูกแล้งยาวนานขึ้นชาวบ้านที่อยู่ในเมืองก็อาจจะขาดแคลนน้ำดื่มน้ำใช้ได้จ้ะ
น้ำขิงเข้าใจไหมคะ ว่าเรือนกระจกเนี่ยเหมือนกับโลกเราเนี่ย มันมีไอ้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซบางประเภท มันทำให้เหมือนกับมีหลังคาคลุมโลก เป็นกระจกใสๆ เสมือน ความร้อนที่มันขึ้นไปจากพื้นโลกเนี่ยมันออกไปไม่ได้มันก็ตกลงมาความร้อนในโลกก็สะสม อย่างที่พี่ดาวเขาพูดเมื่อสักครู่เนี่ย และรู้ไหมว่ามันก็มีผลต่อมาก็คือว่า มันจะทำให้ฤดูฝนมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะตามชายฝั่งทั้งหลาย แล้วมันก็เลยก่อให้เกิดน้ำท่วมไร่นาเกษตรหรือที่อยู่อาศัยได้
มีหน้าคุณแม่บอกว่าหนูเกิดในช่วงที่สิ่งแวดล้อมกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงมากกว่าแต่ก่อน ถ้ามนุษย์ไม่รู้จักปรับตัว มนุษย์ก็จะสูญพันธุ์น้ำขิงไม่อยากตาย
มันไม่ตายง่ายๆหรอกน้ำขิงเพราะว่า โลกร้อนเนี่ยมันร้อนขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิด มนุษย์ก็อาจจะปรับตัวได้แต่ว่าสัตว์บางชนิดเนี่ย มันจะเดือดร้อนกว่ามนุษย์เช่นหมีขาว ที่มันอยู่บนขั้วโลกมันอยู่บนน้ำแข็งขั้วโลกถ้าเกิดโลกร้อนมากเนี่ยน้ำแข็งบนขั้วโลกก็ละลายก่อน ก็อาจจะมีปัญหา หรือแมลงบางชนิดมันก็ตายแล้วมันก็อาจจะเกิดแมลงบางชนิด ซึ่งแมลงพวกนี้เนี่ยมันอาจจะไปทำให้เกิดโรคระบาดในคนในพืชมากยิ่งขึ้นเพราะเรายังไม่เคยรู้จักมันมาก่อน
แล้วหนูและคนอื่นๆจะช่วยลดปัญหาโลกร้อนได้ยังไงบ้างล่ะคะ
น้ำขิงก็รู้จักใช้พลังงานอย่างประหยัดลดความสะดวกเปลี่ยนแปลงความเคยชินของตัวเองลงบ้างแค่นี้เนี่ยก็ช่วยลดภาวะโลกร้อนได้แล้วละจ้ะ